สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดี ทุกๆคนที่เข้ามาชมอยู่ตอนนี้นะคะ วันนี้ก็เป็น อีกหนึ่งวันทำงาน แต่เป็นวันทำงาน ที่ทรมานมาก วันนี้เป็นวันนี้นะคะพูดเสียงดังไม่ได้อายเขา วันนี้จะเป็น เราก็ไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวหรอกหลายๆคนก็บอกให้ไปง้อไปทำ นะคะเราไม่ได้ทำแค่ครั้งเดียวแต่อาจจะเห็นลาล่าด้วยความสนุกสนานเราก็สนุกสนานกลบเกลื่อนความเศร้าไปงั้นๆนะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะทำนะคะ ถ้าไม่สำเร็จนั่นก็หมายถึงว่า มันก็ต้องต่างคนต่างอยู่ ถ้าไม่สำเร็จนะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะเราตั้งใจนะคะเราตั้งใจเอามาให้เขาแล้วจริงๆ ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงเราจะต้องร้องเพลงคู่ด้วยกันแล้วเมื่อตะกี้ก็ ซ้อมไปแล้ว ซึ่งลาล่าไม่มีสมาธิ ไม่มีสมาธิในการทำงานเลยวันนี้คือ เราจำเนื้อเพลงไม่ได้จริงๆเราสับท่อนกันหมดเลย ฉะนั้นนะคะวันนี้นะคะทุกคนที่อยู่ในนี้นะคะ 1,000 กว่าคนนะคะช่วยเป็นพยานให้ลาล่าด้วยในการที่ลาล่าจะทำวันนี้นะคะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ดีและดีที่สุด มากๆ นี่คือข้อความนะคะที่ลาล่าเขียน เราก็ไม่รู้จะพูดคำว่ายังไงนอกจากคำว่าขอโทษขอโทษจริงๆ เดี๋ยว เราจะ เดินเข้าไปหา เราจะเดินเข้าไปหาลูลู่พร้อมๆกัน นี่เป็น สิ่งที่ตั้งใจทำจริงๆถ้าเกิดว่าผ่านวันนี้ไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์แล้วก็สภาพจิตใจเราจะเป็นยังไงถ้าวันนี้ลาล่า ทำไม่สำเร็จ นั่นก็หมายถึงว่า ไม่สำเร็จทุกอย่างก็ต้อง game over เราคิดว่าเราทำดี ที่สุดแล้วและเราก็รักเขามากด้วย โอเคเดี๋ยว เราก็ไปหาเขา พร้อมๆกัน เดี๋ยว พี่โต้งเป็นพยานเดี๋ยวให้พี่โต้งเป็นพยานด้วยในวันนี้พามาอัดรายการด้วยเราจะ ไปหา นางพร้อมๆกันนะคะโอเค ฝากกดแชร์กดไลค์เป็นพยานให้ลาล่าด้วยว่าวันนี้ ลาล่าตั้งใจทำแล้วเพราะอีกไม่กี่ชั่วโมงคือมันต้องทำงานด้วยกันแล้วถ้าวันนี้มันเคลียร์กันไม่จบนั่นหมายมันทำงานด้วยกันไม่ได้จริงๆ ไป กลับกล้องไหม ขอโทษ เขาขอโทษอีหลี ทุกปีเจ้าของก็ให้ของขวัญวันเกิดเขาอีกแค่2 มื้อวันเกิดเขา เขาขอเจ้าของเป็นของขวัญวันเกิดให้เขาได้บ่
ซื้อมาจัง
เขาไม่รู้ว่าจะอย่างดีกว่านี้แล้ว รู้แล้วว่าผิด อายบอกว่าให้ทิ้งน้องเนี่ย แต่เจ้าของว่าเขาเวลากินก๋วยเตี๋ยวผู้ใดจะปรุงก๋วยเตี๋ยวให้เขากิน เวลาเขาไปบ้านผู้ใดใส่กับข้าวให้เขากิน
เฮ็ดเองตัว
ไปจะเก็บถ้วยเก็บจานล้างให้เขา
ซื้อมาให้หยังดอกไม้ ให้เฮ็ดหยัง ยามคิด เอ้ยยามเฮ็ดคือบ่คิด ทีหลังให้คิดดีๆเด้อ ก็ให้คิดถึงความรู้สึกของฉันพร้อม
วันนี้ปกติก็เป็นอีเวนต์หรือว่ารายการ
ฉันบ่ได้ว่า ฉันบ่ได้ให้
อ๋อ
ก็ให้คิดหลาย
อ๋อ
ๆบ่ได้เครียด
อ๋อ รายการนี้เป็นรายการ แรก
เป็นส่วนโอ้
เป็นรายการทีวี
เอออย่าเฮ็ดอีก
ไอ้ของเดียวนี่ก็คือเป็น original
อืม
เป็นเวอร์ชันที่ parody อ๋อ ต้องไปดูแล้ววิธีการ
ค่าดอกไม้เก็บเงินนำไป
ใช่ของคนนี้หรือเปล่า ไม่ คุณหยาดนี่คือเป็นต้นคนจะรู้จักจาก รีวิวสินค้ามาก่อนใช่ไหมหรือว่า
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ